สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคุณชาวมังกรนะคะ ทุกคลิปนะคะของหมอแจนนะจะมีวันเดือนนะคะ ปีนะคะ ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือใต้ description นะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับทางโหราศาสตร์ไทยนะคะราศีมังกรผู้ที่เกิดวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคม แต่ถ้าเกิดท่านใดนะคะ ถือว่านะคะเป็นชาวราศีมังกรนะคะ ที่นะคะดูตามยึดถือตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้ามีพลังงานที่ตรงกันสามารถชมคลิปนี้ได้นะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์นะคะ ก็สามารถรับชมได้นะคะโซเมตความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรนะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณเจอสถานการณ์แบบไหนมาบ้างนะคะ ขอดูพลังงานนิดหนึ่งนะคะ ความรักความสัมพันธ์สถานการณ์คุณเจออะไรมานะคะ ขอดูพลังงาน Energy นะคะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เอาราคานะคะ เรามาดูตัวตนของคุณก่อนนะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะ ขอพลังงานนะคะ ไพ่ energy แรกของคุณนะคะ Queen of Cup นะคะ มีอารมณ์ความรักความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรบางสิ่งบางอย่างสักอย่างหนึ่งนะคะ Queen of Cup มีปัญหาเกี่ยวกับนะคะคนที่บ้านนะคะ คนที่ครอบครัวเขาหรือครอบครัวของเรานะคะ ไม่เห็นด้วยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Temperance มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในอดีตที่ผ่านมานะคะชาวราศีมังกรนะคะ เหมือนว่าเราทุ่มเทให้เขาไปแล้วไม่ได้รับอะไรกลับคืนมา ตอนนี้กำลังมีอีโก้ใส่กันงอนกันตึงกันในสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ มีความเปลี่ยนแปลงไปนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ เขาอาจจะทุ่มเทให้เราก็ได้ หรือเราทุ่มเทให้เขาก็ได้นะคะ เหมือนกันนะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูต่อว่าตอนนี้ใจคุณเป็นอย่างไรคะ ความรู้สึกของคุณนะ ความรู้สึกของคุณนะคะ พลังงานนะคะโซเมตนะคะ เดือนเมษายน ความรู้สึกของคุณตัวตนของคุณ ความรู้สึกของคุณที่มีนะ ตอนนี้เป็นแบบไหนคะ 7เหรียญ กำลังดูอยู่นะคะว่านะคะความรักครอบครัวนะคะเราจะเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างครอบครัวตัวเราครอบครัวเขาหรือกำลังรอคอยอ่ะนั่งรอคอยนะคะนั่งทำงานไป รอคอยให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาเป็นไปได้ไหม ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ นะคะไพ่ The Tower นะพลังงานความรักว่าการตัดสินใจจบนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคุณมังกรบางคนนะคะคุณตัดสินใจจบความสัมพันธ์นะ จบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่คุณดิวมาตั้งนานแล้วนะบางคนอาจจะอยู่ด้วยกันแล้วด้วยนะ มีความรู้สึกเหมือนว่า มันไม่พัฒนาเขาไม่ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงนะ เขาไม่ มันไม่ดีขึ้นเลยสถานการณ์ครอบครัวเขาอาจจะไม่ชอบตัวเราหรือครอบครัวเราอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้นะมันไม่ดีขึ้นเลยนะคะหรือเราอาจจะไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างอะไรบางอย่างนะคะหรือ การเจ้าชู้การนอกใจการอะไรแบบนี้ความสัมพันธ์พังทลายจับได้นะมีพลังงานของชาวราศีธนูเข้ามานะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูใจเขาคนนั้น9ถ้วยนะคะ จะเป็นคนที่นะคะชอบบริหารเสน่ห์นะคะดูอบอุ่นอ่อนโยนอะไรก็แล้วแต่นะแต่เขาก็จะเก็บใครไว้ได้หลายคนนะบางคนก็อาจจะชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่มชอบปาร์ตี้สังสรรค์ นะมีเสน่ห์แต่เขาก็จะคุยกับใครได้ทุกคนนะคะเพราะว่า9ถ้วยเนี่ยนะคะมันเหมือนว่าใครเข้ามาเขาก็เก็บคนนั้นไว้ได้หมดนะ บางทีนะคะตัวเขาคนนั้นนะกำลังรู้สึกว่าเหมือนมีกำแพงใส่เรานะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีใครบางคนที่มีคนสองคนที่คบนะอาจจะเป็นคุณมังกรเองไหมหรือเจอสถานการณ์ที่เขามีใครมาคบซ้อนนะคะ คิดวนไปเวียนมาใจเขานะคนที่หนึ่งแล้วก็คนที่สองนะคะมีกำแพงนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่นะคะ มี ความมั่นคงให้เขาได้ไม่ว่าจะเรื่องการงานนะคะความรู้สึกหรือคอยช่วยเหลือ support อะไรประมาณนี้ตัวเขาคิดประมาณนี้นะ ตัวเขาต้องการผู้ชายที่นะคะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เขานะคะมากกว่าความรักตอบแทนนะอาจจะเป็นทรัพย์สินหรืออะไรแบบนี้นะมีคนที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือคุณมังกรเองนะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะไพ่อาจจะสลับกันก็ได้เนาะ ตอนนี้มีสถานการณ์ว่า เรากำลังมีปัญหาวุ่นวายบางคนจับได้ว่า คุณมังกรจับได้ว่าเขามีคนอื่นแต่บางทีคุณมังกรที่เป็นผู้ชายที่มาดูคลิปนี้บางทีอาจจะเป็นคุณเองหรือเปล่านะคะไพ่มันก็อาจจะสลับกันได้นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่า คุณอยากบอกอะไรเขา คุณราศีมังกรคุณอยากบอก Empress นะ มันเหมือนตัวคุณอะนะคะถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคุณก็พร้อมนะพร้อมอยากให้เขากลับมาถ้าสมมุติว่าเขามีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ สมมติคุณเป็นคนครอบครัวใหญ่ ความถูกต้องถ้าสมมุติว่าคุณ มังกรที่คุณเป็นผู้หญิงและแฟนคุณไปติดผู้หญิงอื่นไปติดผู้อะไรก็แล้วแต่นะความถูกต้องเนี่ยคุณจะให้อภัยนะคุณอยากกลับมาเป็นครอบครัวนะคุณฝากบอกเขาว่าทำอะไรให้ถูกต้องมีพลังงานชาวราศีกุมกับชาวราศีพฤษภเกิดขึ้นมา มันเหมือนว่า มีแฟนเหมือนไม่มีความถูกต้องความยุติธรรมของฉันมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ที่สำคัญนะมันเหมือนคุณกับเขาอะห่างกันไป ห่างกันไปไม่ได้พูดคุยหรือบางคนนะคบหานานมากที่คิดว่าจะได้แต่งงานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้แต่งสักทีรอนานฉันรอทนนานมากๆอะไรแบบนี้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะต่างชาติต่างประเทศต่างศาสนาอะไรก็ได้ไม่เห็นด้วยประมาณนี้ เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่าเขาอยากบอกอะไรเรา คุณบอกอะไรเขาไปแล้วนะ เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าเขาเสียใจนี่ energy นี้คือการเสียใจแสดงว่าต้องมีการทำอะไรที่ไม่ดีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ห้าถ้วยเขาเสียใจแต่ถ้าถามว่าเขายังมั่นใจนะว่าคุณยังรักเขาและเขาก็ยังรักคุณอยู่ นะ Queen of Swords ตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนคุณตั้งแง่ใส่กันนะมีอีโก้ใส่กันทั้งคู่ นะ เขาบอกว่าเขายังรักอยู่แต่เขาไม่อยากทักหรือไม่อยากติดต่อมาก็ได้นะเพราะว่าเขากลัว ตอนนี้ความสัมพันธ์สถานการณ์ถ้าใครเลิกกันไปหรือเพิ่งห่างกันไปหรืออะไรสถานการณ์หยุดนิ่งนะ เหมือนยังไม่ได้ดีกันนะมันเป็นสถานการณ์ที่หยุดนิ่งบางทีมันเป็นสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นหรือกำลังเกิดขึ้นนะคะดูดีๆนะคะว่ามันจะไปเข้าข่ายตรงไหนแล้วก็บางคนระวังความสัมพันธ์ที่พังทลายหรือจับได้ว่าใครบางคนทำอะไรลับหลังเราอะไรประมาณนี้นะมีความไม่มั่นคงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ บางทีมันอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วบางทีมันอาจจะยังไม่เกิดหรือบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดกับชีวิตความรักของคุณนะคะ เพราะว่ามันเป็นการดูแบบภาพรวมภาพใหญ่ๆนะคะบางทีนะถ้าอะไรมันไม่ดีต่อใจก็ทิ้งหรือวางไว้ถ้าเรามีความรักที่ดีเราก็ไม่ต้องมาสนใจนะคะ ถ้ามัน เป็นพลังงานที่มันเหมือนมารวมๆดึงพลังงานอะไรที่มันแรงสุดที่ณตอนนี้ชาวมังกรที่มันเกิดขึ้นก็อ่านตามหน้าไพ่นะคะถ้าคุณไม่ได้เป็นชีวิตแบบนี้ก็จบไปนะคะฟังแล้วก็ผ่านไปนะแค่นี้ง่ายๆแต่ถ้าสถานการณ์มันจะกำลังจะเป็นไปอย่างนี้นะคะให้เราระวังไว้ว่าความสัมพันธ์มันคงจะมีปัญหาแน่นอนนะคะ Tower มาเนี่ย นะ ความรักยังมีอยู่ถ้าเรามีอีโก้เข้าหากันหรือขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ต่างคนต่างไม่ยอมอ่ะความสัมพันธ์มันไปไม่ได้มันพังนะมันจะพังทลายนะคะเอาล่ะคำแนะนำจากไพ่ถ้าคนไหนที่รอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยหรือเลิกไปแล้วหรืออะไรเนี่ยสถานการณ์ตัวคุณน่ะก็ยังเหมือนรอคอยนะคะ รอคอยแต่ก็ทำงานหาเงิน คือทำงานสร้างเม็ดเงินไปด้วยอ่ะนะพัฒนาความร่ำรวยหรือถ้าฉันรอความรักหรือรอคนรักเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยฉันพยายามจะทำอย่างไรก็ได้ให้รวยขึ้นกว่าเดิมนะคะเป็นสถานการณ์เหมือนเราตึงตัวเองไว้นะ เพื่อรอคอยใครสักคนคนนั้นที่จะมาชัดเจนกับเรามีพลังงานชาวราศีเมษนะอาจจะเป็นต่างชาติหรือเป็นคนที่ชอบควบคุม control เป็นคนเก่งที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ Page of Swords มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์เขาบอกว่าเวลาที่คำแนะนำของราศีมังกรนะการรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะแล้วก็โดยที่ตัวเราอาจจะเป็นคนที่นิ่งเงียบหรือไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงความรู้สึกหรืออะไรก็ได้นะคะเราอาจจะเจอคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามที่เป็นพลังงานธาตุไฟอย่างนี้ก็ได้นะที่เขาต้องการคำตอบชัดเจนต้องการอะไรที่รวดเร็วอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้เรามีความหวาดระแวงมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกันไพ่อยากเตือนว่ามันก็ทำให้เป็นปัญหาทำให้คุณกับเขาเนี่ยนะคะจากกันไปได้โดยเฉพาะคนที่คบกับคนต่างชาติหรือเป็นคนที่อยู่ไกลนะหรือความสัมพันธ์ที่กำลังงอนแง่นอยู่นะคะ นะคะ คำแนะนำไปแล้วนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของไพ่ Angel บ้างนะ ไพ่ Angel นะคะก็คืออาจจะเป็นกฎแรงดึงดูดจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณครู ครูภายในปัญญาญาณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่นะคะ อยากจะแนะนำอยากจะเปิดให้คุณได้ทราบนะคะราศีมังกรนะ หรือ สมมุติว่าคุณผู้ที่เข้ามาส่องชาวราศีมังกรก็ถ้าเกิดว่าดูถึงท้ายคลิปแล้วมันเป็นคำแนะนำนะคะอาจจะเป็นพลังงานของตัวคุณก็ได้ที่นะคะจะต้องรับไปหรือได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ไพ่พระขึ้นไพ่ครูก็คืออาจจะมีความแตกต่างภาษาศาสนาหรือคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ หรือเคยเรียนมาด้วยกันหรือเป็นครูก็ได้นะ เขาบอกว่า ความรู้สึกครั้งนี้หรือความรักหรือความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ของอันเนี้ยนะคะ ฟังเสียง ฟังเสียงความรู้สึกของคุณลึกๆภายในนะคะ ฟังเสียงความรู้สึกลึกๆภายใน ซึ่งมันน่าจะนานแล้วเหตุการณ์นี้สถานการณ์นี้ก็ได้หรือ เรามานึกคิดหรือสถานการณ์นี้ คนคนนี้มันเคยเกิดวนลูปแบบวนลูปไปเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราถามตัวเราเองว่าสิ่งนี้หรือเปล่าที่เราต้องอดทน อดทนกับความรักครั้งนี้ คือเราอดทนเพื่อให้ความรักมันคงอยู่อ่ะประมาณเนี้ย นะ เพื่อให้มันคงอยู่นะบางที เราดูเขาไม่ออก อาจจะสลับกันก็ได้คุณมังกรอาจจะไม่ค่อย action ไม่แสดงออกหรือ เรายังไม่รู้อ่ะ เราไม่รู้สึกเหมือนการติดต่อสื่อสารมันขัดข้องอ่ะเพราะว่าเราไม่เห็นว่าคนที่ในรูปที่เป็นจุดๆเนี่ยคือใครใช่ไหมคะ มันเหมือนว่า มันไม่มีคำตอบอ่ะมันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนที่แท้จริงหรือความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือน จะแบบจะไปข้างหน้าก็จะไปไม่ถึงจะ เขาเรียกหน่วงอ่ะจะไปหน้าก็ยังไปไม่ได้ไม่รู้มันติดอะไรจะถอยหลังออกมาก็ใช้วันเวลาคบกันนานแล้วก็ได้นะคะ บางคนนี่คบหาดูใจนานมากนะ ก็มีปัญหาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็พยายาม ฟันฝ่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะ เนาะหวังว่านะคะมันจะดี แต่ถ้าเกิดคนไหนที่คิดว่า เป็นโสดหรืออะไรอย่างเงี้ยรอคอยใครสักคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็ อาจจะได้เจอ ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามายื่นโอกาสให้คุณแบบ ที่ศีลเสมอกันกับเราศีลเสมอกันกับเรานะ นะคะลองดูลองเปิดโอกาสแต่บางทีเราอาจจะ ไม่ได้สนใจคนที่เข้ามาเพราะมันเหมือนว่ามันมีใครบางคนที่รอใครสักคนหนึ่ง ไม่อยากจะพูดว่าความรักเก่าแฟนเก่าอะไรแบบนี้นะเพราะมันเป็นเหมือนแฮงแมนอะ เราถือเขาไว้เราตึงเขาไว้แต่คนคนนั้นมันไม่ได้อยู่ในชีวิตเราแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ มันจะมีหลายกรณีนะคะ นะ โอเคนะคะถ้าเกิดท่านใดที่มีปัญหาวุ่นวายสับสนอีลุงตุงนางในความรู้สึกในความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะแบบพูดคุยกับหมอแจนนะ599 บาท30 นาที ถ้าท่านใดที่นะคะอยากจะจัดเลขมงคลเพื่อเสริมดวงข้อ1นะคะ ดีกว่าเนาะการงานการเงินความรักแล้วก็ท่านใดที่อยากจะหาแฟนต่างชาติเน้นแบบคนต่างชาติดีๆก็จัดเลขมงคลเสริมไปส่วนใหญ่คนที่ได้ไปนะหมอบอกเลยนะดีมากแล้วก็เห็นผลชัดเจน บางคนอยากให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาแต่หมอบอกก่อนนะ ว่าช่วงนี้ถ้าคนไหนที่เป็นความรักที่ถูกต้องอ่ะกลับมาได้แต่ถ้าเป็นคนที่ ไม่ถูกต้องอ่ะนะคะหมอไม่ทำให้นะหมอรู้ นะคะแล้วก็ นะคะมีบางกรณีที่เราไม่ได้ทำให้นะคะเราไม่ได้ทำให้ทุกคนนะคะ ความถูกต้องมาเป็นที่หนึ่งนะคะของหมอแจนนะอาจจะไม่ถูกใจหลายใครหลายคนก็ขอไปนะคะเพราะว่าหมอ ก็กลัวบาปกรรมอะเนาะแหละ จริงแหละนะคะเนาะ โอเคยังไงในท้ายที่สุดก็ขอให้คุณราศีมังกรนะมีความสุขในการชมคลิปถ้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมพลังงาน Energy ถ้ามันตรงหรือไม่ตรงยังไงก็สามารถไปชมคลิปอื่นๆได้เพื่อเป็นการเช็คพลังงานถ้าเราอยากจะกด Subscribe เนี่ยว่าหมอคนนี้ตรงไหมการพยากรณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะมันไม่ได้เป็นเรื่องราวของใครอะไรนะคะเพราะว่าเรา แค่อยากจะเช็คพลังงานว่าตัวคุณน่ะมีพลังงานคล้ายกันไหมตรงกันไหม ให้คุณอะเหมือนว่าจะตัดสินใจในการที่จะดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยมากกว่านะบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับใคร 100% นะคะ เป็นบางกลุ่มบางคนนะคะที่จะเช็คพลังงานแล้วตรงกันนะคะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขนะคะในการชมคลิปนะคะก็กดกระดิ่งกด Subscribe ถ้าชอบนะคะถ้าใครคิดว่านะคะอยากแบบว่าดูแล้วดีได้อะไรคำตอบอะไรดีๆไปอยากเป็นการแบบขอบคุณหรือเหมือนจ่ายค่าครูให้หมอแจนก็มีหมายเลขบัญชีแล้วสามารถโอนเงินสนับสนุนได้ แต่ส่วนใหญ่เงินที่โอนได้เนี่ยก็คือหมอโอนหมอแบบว่าใช้ทำบุญหมดแหละนะไม่ได้เอามานี่หรอกนะคะไม่ได้เอามาใช้จ่ายกินหรืออะไรแบบนี้บางคนก็โอนสนับสนุนมาเพื่อบริจาคค่าอาหารช้างอะไรหมอก็จะเก็บรวบรวมไว้ก่อนได้เยอะก่อนแล้วก็จะโอนไปทีเดียวนะคะ โอเคขอบคุณมากนะคะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ